สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันเรื่องต้นฤาษีผสมนะครับฤาษีผสมเป็นอะไรที่สวยมากครับเขาเรียกว่าเป็นไม้มหัศจรรย์ ไปเปลี่ยนสีเนี่ยตามแสงแดดนะครับตามภูมิอากาศที่เราอยู่เลยครับบางทีนะครับอยู่ในร่มเนี่ยเขาเป็นอีกสีหนึ่งอยู่กลางแดดก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ฤาษีผสมเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสายพันธุ์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดสีเขาเยอะจริงๆครับแล้วก็ความโดดเด่นของเขานั้นก็เยอะไปด้วย ผมก็เลยมาศึกษาแล้วก็ดูแลต้นฤาษีผสมนะครับ ผสมกับการ ให้ความรู้นะครับกับตัวเองนะครับว่าฤาษีผสมนั้นต้องดูแลอย่างไรนะครับถึงจะได้ดีไม่ยุบตายไม่โคนไม่เน่านะบางคนครับเลี้ยงไปนะครับมันก็เหี่ยวเฉาตายไปเองโดยไม่ทราบสาเหตุก็มีนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็พบมาหมดแล้วเห็นไหมครับต้นนี้ครับสวยไหมครับแบบนี้ครับฤาษีผสมครับนี่ครับมันมีหลากหลายสายพันธุ์ครับและใบก็สวยมากครับเป็นไม้ที่โชว์ใบไม้ชนิดหนึ่งครับที่เป็นไม้มหัศจรรย์นำซ้ำเป็นไม้มงคลด้วยครับใครๆก็ปลูกไว้ในบ้านของตัวเองนะครับให้มัน โหสีสันเขาเนี่ยเยอะครับบางทีอยู่ในร่มเนี่ยเขาก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับอยู่กลางแดดเขาก็เป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยเหมือนต้นนี้สวยไหมครับสีเขามีเสน่ห์ครับเห็นขอบขอบไหมครับขอบขอบสีนี้เขาจะมีขอบมีลวดลายของเขาเองครับแหมมันไม่ใช่ไม้ด่างนะครับแต่ว่าสีเขานี่มีแต่งแต้มนะมีเยอะมากครับสายพันธุ์เขานี่เยอะจริงๆนะรอบหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่าการดูแลฤาษีผสมนั้นดูแลอย่างไรนะครับบางคนเลี้ยงไปครับยุบตายก็มีนะครับยุบตายแบบไม่มีสาเหตุก็มีนะครับแต่เรานั้นนะครับตอนนี้ได้รู้วิธีแล้วครับว่าควรที่จะใช้ดินอย่างไรนะแล้วก็ควรดูแลฤาษีผสมอย่างไรไหนชอบน้ำอันไหนไม่ชอบน้ำอันไหนชอบแดดอันไหนไม่ชอบแดดนะครับต่อไปเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องประเภทนี้กันนะครับแต่วันนี้ครับผมให้ชมครับว่าเรานั้นมีฤาษีผสมนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งปันได้นะครับเราเนี่ยแบ่งปันกระถางแบบนี้ครับหรือว่าถุงเพาะชำแบบนี้นะครับกระถางประมาณห้านิ้วถุงเพาะชำประมาณสี่นิ้วนะครับก็ ต้นละ ห้าสิบเก้าบาทนะครับจัดส่งทั่วไทยเหมือนกันนะครับใครสนใจอยากได้ฤาษีผสมนะครับไปปลูกเราก็ยินดีนะครับแบ่งปันกันนะก็โทรมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับเรายินดีที่จะให้ท่านนั้นนะสวยไปด้วยกันครับกับในช่วงโควิดนี้นะครับใครที่ชอบต้นไม้นะครับที่เป็นไม้มหัศจรรย์แล้วไม้มงคลแบบนี้ครับไปปลูกตามแนวบ้านได้เลยครับไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วซื้อแบบนี้ครับรับรองติดทุกต้นครับแล้วก็ไปปักนะเป็นไม้อีกไม้หนึ่งที่โตไวนะครับสีสันของเขาเนี่ยเป็นไปตามภูมิอากาศนะครับเราก็เห็นแล้วว่า เขามีเยอะมีหลากหลายนะครับแล้วเราก็มาแบ่งปันครับขายไม่ต้องแพงครับเอาแค่นี้ครับเพื่อที่เรานั้นจะดูแลกันได้นะครับในช่วงโควิดนี้นะครับดูครับนี่ครับต้นสูงแล้วนะครับถ้าให้ดีนะครับผมเนี่ยคิดว่าปลูกลงดินเนี่ยมันจะโตไวกว่านะครับแต่ถ้าหากปลูกกระถางนะครับเราต้องดูแลเรื่องน้ำให้ดีนะครับรอบหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันนะครับว่าเราจะดูแลอย่างไรแต่วันนี้ครับผมอยากให้ท่านได้ชมนะครับนะว่าความสวยของฤาษีผสมเป็นอย่างไรนี่ครับต้นนี้ครับลายไทยเห็นไหมครับสีแดงนะบางคนเรียกลายไทยบางคนก็เรียกปลาหมึกนะครับซึ่งสวยจริงๆครับนะเป็นพุ่มนะมันสวยนะครับใครเห็นเนี่ยรับรองครับติดใจแน่นอนผมเองก็ยังเห็นถึงความมหัศจรรย์ของไม้ชนิดนี้ครับถ้าอยู่กลางแดดนะครับเขาจะเข้มกว่านี้นะและสีสันเนี่ยก็จะออกโดดเด่นมากนะครับตามลายใบเขา นี่ฮะ เป็นเกือบทุกทุกอย่างครับมีทั้งปลากัดมีทั้งไม้นอกไม้ไทยนะครับผมเองเนี่ยก็มาดูแล้วนะครับว่าไม้ชนิดนี้นะครับเป็นไม้มหัศจรรย์จริงๆนะครับบางทีนี่เอ้าเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งแล้วนะไว้ในร่มก็อีกสีหนึ่งไว้กลางแดดก็อีกสีหนึ่งนะครับ เราก็เลยเออสนใจนะครับอยากให้ทุกคนนั้นได้เลี้ยงได้เห็นความมหัศจรรย์เหมือนผมเหมือนกันนะครับกับไม้ชนิดนี้นี่ครับแพรทับทิมนะครับเห็นอยู่นะ คนเล่นคุณนายตื่นสายนะครับเจอแพรทับทิมก็มีครับไปปลูกก็ได้นะครับแพรทับทิมนะฮะเราก็มีเหมือนกัน นี่ฮะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะครับดูมุมกว้าง อย่างนี้ครับนะสวยไหมครับแบบนี้ครับเรามีนะครับหน้าบ้านนะเป็นสวน ต้นไม้แบบนี้ครับไม้มหัศจรรย์นะครับเห็นแล้วมันก็สบายตานะครับช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนนะครับก็นี่ครับนั่งจิบกาแฟหน้าบ้านไปนะครับแล้วก็ดูแลต้นไม้ไปนะครับด้วยความสุขนะใครที่อยากได้แบ่งปันนะครับเราก็ยินดีแบ่งปันกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมสวัสดีครับ